ทัวร์ลงนางเอกช่องวันชื่อดัง แบบนี้ไม่ใช่ลัคกี้แฟน แต่เป็นล็อกกี้แฟนชัดๆ เพิ่งถูกจับตามองเรื่องความรักไปหมาดๆสำหรับเพิร์ธ-วีริณฐ์ศรา ตั้งกิจสุวานิชที่ล่าสุดเจอดราม่าครั้งใหญ่เมื่อไปชมคอนเสิร์ตแจ็คสันหวัง Magic Man World Tour สองพันยี่สิบสอง มีบางช่วงบางตอนของคอนเสิร์ต พี่แจ็คจะเลือกผู้โชคดีเป็นลัคกี้แฟนขึ้นบนเวทีแบบใกล้ชิดสุดๆ ท่ามกลางกระแสดราม่าบอกว่าไม่ใช่พี่แจ็คเลือกผู้โชคดี แต่ทีมงานล็อกมงไว้แล้ว จนดราม่านี้ทำให้แฮชแท็ก แฮชแท็ก ล็อกกี้แฟนขึ้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์ชั่วข้ามคืน คอมเมนต์ชาวเน็ตไม่ได้ทำบุญค่ะ เขาล็อกมงเอาไว้แล้วค่ะ ไม่อินจ้า ล็อกมงจ้า เอาเปรียบคนอื่นจ้า จบข่าว ดูแล้วไม่เหมือนผู้โชคดีเมื่อวานเลย อันนี้ดูเหมือนพร้อม ดูเหมือนรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตำนานฝากเล็งด้วย ฮ่าฮ่า ล็อกมง บุญอะไรก่อนสาว ไม่ล็อกมงแน่นะวิ ไม่ได้ทำบุญค่ะ เขาล็อกมง ล็อกจ้า เธอได้ซีนแล้ว แต่ซีนเธอแย่มาก รถทัวร์ชนแรงนะคะ รับแรงกระแทกไหวไหมอ่ะ อย่าเพิ่งหนีไปร้องไห้นะ ออกมาพูดความจริงก่อน ทีหลังรอบนเวทีเลยนะ